สวัสดีทุกคนนะครับ ศักดาจาก Shineable.co นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับส่วน toe ของรองเท้า ส่วน toe ก็คือส่วนแบบส่วนหัวรองเท้าตรงนี้ นี่ที่ผมเอาให้ดู ส่วน toe เนี่ยเป็นส่วนที่มีความสำคัญเกี่ยวกับรองเท้าของเรามากๆเลยนะ มันบ่งบอกบุคลิกภาพ บ่งบอกภาพรวมของรองเท้า แล้วก็บ่งบอกถึง ความมีเอกลักษณ์ในแต่ละคนค่อนข้างมากๆเลย สมมติว่าเวลาเราเลือกรองเท้าสักคู่หนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนแบบมีสไตล์อะไรเงี้ย เราก็จะแบบว่าเลือกโทส่วนหัวรองเท้าเนี่ยให้เข้ากับบุคลิกภาพของเรา ดังนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่า การเลือกโทมันค่อนข้างมีความสำคัญนะครับ ทีนี้เราจะมาคุยกัน ในลักษณะของรองเท้ามีหลากหลายประเภทแล้วกัน ส่วนโทของรองเท้าคือส่วนที่มันมีความแบบแหลมนะครับ มีกลม มีเหลี่ยม มี chisel toe อะไรเงี้ย คือขึ้นอยู่กับ การออกแบบของช่างทำรองเท้าเลยนะ แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือว่า toe ของรองเท้าเนี่ยมีผลต่อเอกลักษณ์แบบของรองเท้าคู่นั้นและบุคลิกภาพของคน ใส่เนี่ยมากๆเลยนะ นี่นะ ทีเนี้ยผมจะแนะนำให้ฟังว่ารองเท้าในลักษณะทั่วๆไปนะครับ ปัจจุบันเนี่ยคือถ้าเราแบ่งออกเป็นกลุ่มใหญ่ๆได้ประมาณสัก3กลุ่มนะครับ มันจะมีกลุ่มลักษณะที่มันเป็นหัวกลมคือ round toe นะครับ หัวที่มันออกไปทางแหลมๆหน่อยก็จะมี almond toe คู่นี้มันมีความแบบ slightly almond นะครับ หัวมันมีความ almond แล้วก็ถ้ามันดูเหลี่ยมหน่อยก็จะมีแบบ square toe แบบนี้ หรือว่าเป็น chisel toe อันนี้มันจะมีความแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบ ยังไงนะ คือเป็น semi square toe แล้วกันอ่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะมีความเป็นแบบเป็น semi square toe เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้มันดูใหญ่กว่าทีนี้ เรามาดูกันก่อนว่าทำไมนะครับมันถึงมีความแตกต่างกัน รองเท้าเนี่ย สมมุติว่าเวลาเรายืนใส่รองเท้าแต่งตัวเต็ม full suit เลย คนมองเท้าคนดูปลายเท้าก่อนว่าคุณปลายเท้าแบบไหน สมัยก่อนเนี่ยคือคนไทยจะชอบปลายเท้าที่มันดูเชิดเชิดขึ้นมา แบบ ดูเชิดอย่างเงี้ย ซึ่ง มันเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของไทยนะครับว่า สมัยก่อนเนี่ยคนที่เป็นเจ้าขุนมูลนายรองเท้าต้องเชิด เพราะว่ามันดูแบบมีสง่าราศียิ่งเชิดมากยิ่งดูแบบเป็นคนเจ้าขุนมูลนายมาก แต่ปัจจุบันเราก็พบแล้วว่ามันไม่ได้มีความจำเป็นไม่ได้บ่งบอกฐานะขนาดนั้น เราก็เลยใส่รองเท้าที่มันมีหัวที่ <laughs> มันก็ดูเข้ากับร่างกายของเรา ดังนั้นเนี่ยอย่างของผมเนี่ยผมจะ ค่อนข้างที่จะเลือกเท้าที่มันเป็น low toe spring คือไม่เชิดมาก คือแนบไปกับพื้นเลยก็ได้ยิ่งดี เหตุผลเพราะว่าผมเป็นคนต้นขาใหญ่ แล้วก็เวลาเชิดเชิดแล้วมันก็ดูแบบ ดูร่างกายไม่สมส่วนก็เลยค่อนข้างที่จะชอบแบบนั้น แล้วก็ตรงหัวรองเท้าเนี่ยคือมันจะมีรองมันให้ feel หลายๆแบบกับเรา อย่างเช่นรองเท้าคู่นี้ คู่นี้ก็คือ Edward Green Edward Green เนี่ยก็คือเราจะเห็นตรงส่วนนี้เห็นไหม มันเป็น round toe เลยนะ คือลักษณะของส่วนหัวของรองเท้ามันจะดูกลม แล้วก็ดูเรียบร้อย คือคนอังกฤษอะเนาะ คนอังกฤษเนี่ยเป็นแบบฉบับของความ formal แหละ ความ formal เนี่ยมันก็เลยให้ความรู้สึกว่า เฮ้ย มันจะต้องกลม มันจะต้องดูสุภาพ ใส่แล้วมันดูคลาสสิก ดู จะบอกว่าดูแก่ก็ไม่ได้แก่ขนาดนั้น คือ round toe เนี่ย คือมันก็ ใครๆก็ใส่ได้ ใส่ง่าย ดูเรียบร้อย ใส่ออกมายังไงก็ดู formal ดังนั้นเนี่ยรองเท้าที่มันมีความเป็นทางการสูงเนี่ย จะนิยม ให้มันเป็น round toe คือรองเท้าแบบหัวกลม เหตุผลเพราะว่าพอใส่ round toe ปุ๊บเนี่ยมันก็จะดู silhouette คือภาพรวมมันจะดูสวยงาม แบบเป็นกลมๆ ดูสุภาพ ดูเรียบร้อย ดูไม่ตะโกนมาก ดังนั้นเนี่ยคนที่เป็นคนที่อยากจะแต่งกายให้สุภาพก็จะนิยม round toe แต่ข้อเสียมันก็คือมันจืด คือมันก็ดูแบบ <laughs> ไม่ได้ดู โดดเด่นอะไร แล้วก็มันก็ไม่ได้ส่งเสริมเรียวขาให้ดูเรียวยาวได้ขนาดนั้น มันก็ดูก็ธรรมดาตรงๆอะไรเงี้ยเนาะ ก็ด้วยความที่มันเป็นแบบหัวรองเท้าสไตล์คลาสสิกทั่วไป มันก็เลยมีความจืดเป็นเรื่องปกตินะครับ ทีเนี้ยผมก็อยากจะบอกว่าพอเราใส่ round toe สักพักหนึ่งก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากให้ silhouette มันดูเฉี่ยวขึ้น ดูเฟี้ยวฟ้าวมากขึ้นนะครับ ผมก็ จะเล่าแบบให้เห็นว่ามันก็จะมีการพัฒนารองเท้าที่จากกลมให้มันบีบให้มันแคบลงนี่ บีบให้ตรงนี้มันแคบลงแล้วปลายเท้ามันยื่นขึ้น อันนี้มันก็คือมันมีความเป็น almond toe almond toe เนี่ย มันยังไงคือ จำเม็ดแอลมอนด์ได้ไหมเม็ดแอลมอนด์ที่มันเป็นลูกกลมๆอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเรามองจากด้านบนเม็ดแอลมอนด์มันจะเป็นอย่างงี้ ปลายแหลม แล้วก็มาอย่างงี้ ถ้าเกิดว่าใครเห็นพวกคามิน่าที่มันเป็นอินคา ลาสอะครับก็คือมันจะหัวแบบแอลมอนด์มากแบบจิกอย่างกับปากเหยี่ยวเลยแบบนั้นก็ได้นะครับแต่อันนี้มันจะไม่ได้มีความแบบขนาดนั้นมันมีความเป็นแบบ round toe นิดๆแต่ว่ามีความเป็นแบบ almond toe คือถ้าเราดูเนี่ยเห็นไหมมันมีความแบบจิกลงมาลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่ามันเป็น เขาเรียกว่าเป็นแบบ silhouette ที่มันดูแบบว่าโฉบเฉี่ยวมากขึ้นอย่างคู่นี้ Gaziano and Girling มันก็เลยมีความโฉบเฉี่ยวดู almond toe ดูคือสำหรับผมนะผมมองว่าการใส่รองเท้าที่มันดูมีความเฉี่ยวความเพรียวแบบนี้ มันทำให้เราดูดุดันมากขึ้นเล็กน้อย แล้วก็ดูแบบ sleek ดูแบบ พุ่งๆหน่อยอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าอย่างผมเนี่ยผมก็จะชอบใส่อันเนี้ยแต่ผมว่า สไตล์ที่ผมชอบที่สุดเลยนะคือ Chisel Toe กับ Semi Square Toe อย่างคู่เนี้ยมันจะเป็น Chisel Toe Chisel Toe คือเป็นลิ่มก็คือมันจะมีความแบบว่าเหมือนแบบเป็นลิ่มเป็นเหลี่ยมตัดเนี่ยถ้าเราดูตรงนี้ครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีความแบบคม เนี่ยจิกลงมา ฟึบแล้วก็ตัดออกไป ปลายเท้ามันจะมีความเหลี่ยมนะมันจะดูมีความแบบ เนี่ยคือดูเฉี่ยวดูเป็นถ้าสมมติผมอยากจะแต่งตัวให้มันดูแบบกดดันฝั่งตรงข้ามมากขึ้น <laughs> ดูเฉี่ยวดูเพรียวดูดุดู sleek ดูทำงานอย่าง formal เนี่ยผมว่ารู้สึกแบบเนี้ยมันจะให้ความรู้สึกที่มันดูดุกว่า หรือในบางครั้งเนี่ยก็ให้ความรู้สึกที่เขาเรียกว่าแบบไม่ได้ธรรมดา คือแบบเนี้ย กลมๆกลมๆเนี่ยผมจะรู้สึกว่ามันดูสุภาพและอ่อนน้อมถ่อมตน <laughs> คือเวลาผมแต่งกายไปผมไปงานที่ผมแบบรู้สึกว่าเราอยากจะไปนอบน้อมอะไรเงี้ยผมก็จะใส่ round toe แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนผมรู้สึกว่าผมอยากจะกดดันฝั่งตรงข้ามให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจริงจัง ตัวพวกนี้มันจะได้ผลกว่า เวลาเราตั้งใจจะไป formal เลยทางนี้จะได้ผลกว่า เวลาผมจะไปหาลูกค้า <laughs> จะใส่ round toe แต่เวลาไปหาซัพพลายเออร์ผมชอบใส่ chisel toe ดูให้มันแบบเต็มอะไรเงี้ย หรือถ้าเกิดว่าชอบแบบที่มันแบบว่าเป็น semi square toe ขึ้นมาอย่างนี้ คือเราจะเห็นว่าตรงนี้มันดูเหลี่ยมเลย ตรงนี้เหลี่ยม เหลี่ยม ตรงนี้เหลี่ยม เห็นไหม แล้วก็ตรงนี้ มันจะดูแบบ ยังไงดีวะ คือมันไม่มีคำไหนอธิบายได้นอกจากคำว่ามันเป็น semi square toe คือเหลี่ยมเหลี่ยมกลมๆ เหลี่ยมเหลี่ยมกลมๆในลักษณะแบบนี้คือผมว่ามันอยู่ใน category เดียวกันกับพวกที่มันเป็นลักษณะของ chisel toe นะครับ คือมันดูดุดู sleek ดูพุ่งดู elegance มากกว่า ก็จะใช้งานมันไปคู่กันเลย ทีนี้ก็คือขึ้นอยู่กับว่าสไตล์รองเท้าประมาณไหน แต่ว่าผมอ่ะจะชื่นชอบแบบนี้ เพราะว่าเวลาเราใส่กางเกงที่มันเป็นแบบเอวสูง แล้วก็ขากว้างนิดนึงอ่ะ มันจะปรับสมดุลเราให้มันดูไม่ขาใหญ่เกินไปอ่ะด้วยรองเท้าแบบสไตล์แบบนี้ ถ้าเกิดว่าเราใส่กับกลมๆอ่ะมันก็ดูแบบดูลุงบางครั้งดูลุงนะแต่ไม่ได้บอกว่าทุกอันดูลุงขึ้นอยู่กับการ matching แต่ละบุคคลด้วย แล้วก็อันสุดท้ายนะ เป็นหัวรองเท้าแบบที่ผมจะไม่แนะนำให้ทุกคนใส่ ก็คือคู่นี้ลืมบอกไปคู่นี้มา Crockett and Jones นะครับ แล้วคู่นี้ก็จะเป็นJustin Fitzpatrick จากอเมริกันนะ ซึ่งแบบเขาบอกว่าเขาใช้โรงงาน Stefano Bemer เลยผมรู้สึกว่าเออ น่าจะใช่ อันนี้เป็นรองเท้า Stefano B นะครับ ก็เป็นแบรนด์อิตาลีเลยนะเขาบอกว่ามันเป็นเจ้าเดียวกับ Berluti แต่ว่าคือหัวรองเท้ามันเหลี่ยมมาก คือมันไม่สวยเลยเนาะ <laughs> ในมุมของผมเนี่ยผมรู้สึกว่าลักษณะแบบเนี้ย มันมีความเหลี่ยมเกินไป แล้วก็สมดุลไม่ดี ใส่ปุ๊บก็รู้สึกว่าอะไรเนี่ยทำไมมันเหลี่ยมขนาดนี้แล้วก็เหลี่ยมเหมือนกับชนกำแพงดังป๊อกเลย แล้วก็ไม่ได้ส่งเสริมให้ดู เท้าเราดูสวยงามด้วยขนาดนั้น คือในมุมของผมนะรองเท้าที่เป็น เหลี่ยมเกินไป ก็ไม่ดี ไม่สวย แต่รองเท้าที่มันมีความ semi square toe chisel toe แบบ semi almond เงี้ย มันจะมีความแบบค่อนข้างที่จะได้รูปแบบของ silhouette ตอนเราแต่งออกมาได้คนละแบบ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าอยากจะแนะนำสไตล์แบบนี้มากกว่านะครับ ถ้าคุณเป็น beginner level ใจคุณมันยังไม่ได้ ใจคุณจะรู้สึกว่า เฮ้ย รองเท้ามันหัวมันแหลมจังเลยอ่ะ ไม่กล้าใส่ ขอแนะนำให้ใส่ round toe ก่อน จนกว่าคุณจะ level up <laughs> คือพอคุณ level up ปุ๊บคุณจะรู้สึกแบบ เฮ้ย เราจะแต่งตัวยังไงให้มันเข้ากับ almond toe แต่งตัวไงให้มันเข้ากับ semi square toe แล้วสุดท้ายจะกลายแบบผมที่ คือผมไม่รู้ว่าเลเวลตันหรือยังอะแต่ผมรู้สึกว่าเลเวลผมตันแล้ว เพราะว่ารองเท้าผมมีหลายร้อยคู่แล้ว ก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย chisel เนี่ย หรือว่า semi square toe บ่งบอกความเป็นตัวเราได้ดีที่สุด เราก็มักจะหยิบแบบนั้นน่ะมาบ่งบอกอัตลักษณ์ของเราผ่านเครื่องแต่งกาย ดังนั้นนะครับ เพื่อนๆ รองเท้าแบบไหนเนี่ย หัวรองเท้า toe แบบไหนเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับมันแสดงตัวคุณได้ดีมากน้อยแค่ไหนแล้วกัน ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะ แล้วก็เพื่อนๆอยากจะเลือกอะไรก็เลือกกันมาแล้วกัน แต่มีอยู่ทรงหนึ่งอย่าง square toe แบบเนี้ยที่ผมจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะมันดูแบบ ดู ไม่ค่อยสมดุลดูแปลกอะ่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเลือกอันที่มันเหมาะกับเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็ ถ้ามี toe ที่แปลกกว่านี้อีกนะครับ ก็สามารถส่งมาให้ดูกันได้เนาะ แต่ผมบอกไว้ก่อน คือถ้า toe ตรงส่วนหัวมันแปลกกว่านี้อีกนะ แต่งตัวยังไงก็ดู ไม่ <laughs> formal แล้วแหละ มันจะดูแบบ อีแบบมันจะหลุดไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเค ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ บ๊ายบาย